บุ๋นเรียว บุ๋นเรียว คงบุ๋นเรือน
Hả?
บุ๋นเรือนเรือง คงบุ๋นเรียว ครับเป็นข้าวหน้า หมูที่เป็นก้อนๆนะครับ แล้วก็ ดูมันน่าอร่อยมากอยู่ข้างๆโรงแรมผมนะ ผมก็ปรุงบีบมะนาวไปแล้ว3ชิ้นเพื่อที่จะป้องกันหวัดนะครับ แล้วก็นี่เป็น กะปิ
Không, ít thôi.
หมดอีกเหรอนิดเดียว ใส่กะปิไปหน่อยครับเขาบอกให้ใส่นิดเดียวครับ แล้วก็ใส่พริกลงไปครับ เอิร์ธ แล้วก็
Cay.
มะนาวครับ ใส่อีกหน่อยก็ได้ครับ
Ăn cho vậy miếng tí.
แล้วก็พริก เอิร์ธนะครับใส่ลงไป
Cay lắm. Nhỏ nhưng mà nó cay lắm.
Ít cay, cay á.
ไก่
Ừ, cay lắm, ít thôi, cho ít thôi nó cay.
เขาบอกว่า เผ็ด
เผ็ดอ๋อมันเผ็ดไม่เป็นไรครับผมชอบ เผ็ด
Nhỏ nhưng mà cay. Nhỏ.
หยอ
เขาบอกว่ามันเล็กแต่ว่ามันเผ็ด
หยอแต่เผ็ดโอ้ กับเอิงกับเอิงแล้วนี่เขาใส่ผักลงไปครับ แค่ปรุงก็ใช้เวลาแล้วครับ ตะเกียบครับ ตอนนี้MrHotsiaชิมอยู่ที่ เมืองดาลัดนะครับ
Đà Lạt.
ดาลัด ถ้าเกิดมาถึงที่นี่แล้วออกเสียงดา ลักนะครับไม่มีใครรู้จักต้องดาลัดครับ ฝนตกแล้วก็บรรยากาศดีๆอย่างเงี้ยครับ นั่งชิม กินไปแล้วก็ดูคนสัญจรไปมาครับเป็นสไตล์การเที่ยวของ MrHotsia
Cay lắm.
Ít cay lắm. Nhỏ mà cay.
Được. Được. Ngon không?
งอน งอน
Trộn lên. Trộn lên.
จม
Rau vô ăn.
จมอ่ะอ๋อผักเหรอ เขาบอกว่าให้ใส่ผักลงไปฮะจมลงไป อ๋อใส่ผักเยอะๆนี่ฮะกินอย่างนี้ต้องใส่ผักเยอะๆครับ นี่ครับเป็นอย่างนี้นี่โป้ง
Dạ rồi.
กาเบิงกาเบิง ใส่น้ำให้อีก
Nấu được rồi. Cộng nước.
อร่อย จาน
Bún Đà Lạt ngon không?
งอน
À, ngon.
บุญงอน
Ở đây bán nổi tiếng á. Nổi tiếng ở đây.
Nổi tiếng. Nổi tiếng ở đây bún riêu. Nổi tiếng Đà Lạt.
Ở Đà Lạt á là bún riêu, bún riêu là nổi tiếng, ngon nhất.
ดาลัด First time
Bây giờ bán chút xíu đông lắm.
อืมไม่ เยอะแต่ที่นี่อร่อยใช่ไหม
Không có chỗ ngồi. À, tại giờ bán buổi chiều á.
อืมอ๋อใช่ใช่อร่อย เป็นอาหารประจำเมืองของที่นี่นะเหมือนก็บอกว่ามาที่เนี่ยก็กิน บุ๋นเรียว บุ๋นเรียวมีขายหลายที่นะครับ แล้วก็ ผมบอกให้นิดนึงครับเวลาไปกินพวกเนี้ยครับ แล้วก็ เขาจะไปถ่ายรูปเนี่ยบางครั้งก็ไม่ให้ถ่ายรูปนะครับ เราก็ต้องดูด้วย
Chuột hết
Ăn <laughs>
ăn đi.
อืม บุ๋นเรียวครับ อาหารประจำ ของเมืองดาลัด
Hôm qua còn không?
Còn nước ít nha.
Đó
Còn ít. Cái nồi còn chậm lắm.
Rồi đến tháng 2.
ขายชามละ 20,000 ก็30 บาท
Rồi đến tháng 2 đó nè.
เริ่มอิ่มแล้ว ผมขอเนื้อสุย
Nước suối,
ผม
nước trà. Trà.
Này Nhung hôm qua thấy đẹp lắm chị. Ở khách sạn gì ở trên đường khúc ra đường Duy Tân nè. À, anh đi đón thằng cu á. Thấy nó đẹp ghê.
Ai?
Bà Nhung hồi đó làm đây nè.
Nhung nào?
Chị gì mà hồi đó làm ở bên này nè, phải bằng nè, chị chúng đó. Ông bồ bà chúng đó.
À.
Bà đi theo về Bắc bây giờ bà về rồi. Bây giờ bà đang ở đó. Ở khách sạn gì ở đường. Hôm qua gặp bà kêu vô uống cà phê, em nói không, em có uống. Anh nói kỳ này chị Nhung khỏe không? Em nói khỏe, chị cũng khỏe. Ở kỳ này chị làm gì ở Sài Gòn, bà nói buôn bán ở Sài Gòn. Mua nhà ở Sài Gòn ở, không có ở đây ta để ý mình nhiều quá. Bà nói vậy. Bà nói vậy <laughs> em biết vậy thôi. Bà nói chị mua nhà ở Sài Gòn á. Tôi nói là kỳ này anh đóng bóp anh ở đâu chị? Anh nói gì anh cũng đi theo chị đó.
Bữa tụi chị đi về về gia đình bên chồng, bà nói về gia đình bên chồng ở Hà Nội á. Tôi nói ông này có vợ chưa chị? Bà nói gì có vợ có con có vợ chứ.
อันนี้ ถิดอะไรถิดไก่ไหนอ่ะไก่ไหนถิด
Thịt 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 tôm
เติม
trứng, thịt tôm với trứng,
จึง อ๋อจึง
có trứng.
กับ ต้ม
Vậy là bà chị bà về chấp nhận lấy không
ชอบใส่ไข่ กับ
Thì bây giờ có tiền thì lấy.
เติมนี่หมู
À, thì có tiền là phải lấy chứ làm sao nữa hay.
อ่ะกุ้งกุ้ง กุ้ง กุ้งกับไข่ ก็กุ้งกับไข่ครับบันเรียวก็คือใส่กุ้งโตมฮะ กับ
Chính mẹ Quan Âm
จึงก็คือไข่
chưa chị trời trời thương chị
Bà đứng mà dụ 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 bà mua vé số mà bà đứng nói chuyện tí bà dụ dụ mua vé số gì
không.
cười.
บุ๋น
Mua phải
Em bán vậy cũng không chị Lan đi trúng tại vì
bán là bán tờ nào mà trúng tờ đó, bán chẳng trúng gì hết.
đó cũng cầu cho chị trúng á chứ mà sao chưa trúng thì không biết. Nó trúng cái nhỏ có nhưng mà cái lớn chưa nghe, biết chừng nào mới chị trúng.
อร่อยมากครับ ก็ นี่ครับ ก็ทำมาจาก โตมกระจึงนะครับนะครับ ที่เป็นก้อนๆนี่คือโตมกระจึงนะตักขึ้นมาปุ๊บแล้วก็ ขยี้หน่อยแล้วก็ใส่ลงไปครับ
Đó, số gì mà trúng mình mua mình đổi đời.
เที่ยวสะใจกับ MrHotsia ครับ
20.
นี่ครับก็มีคนมาซื้อไป ถุงละ แต่ถุงแบบนี้ครับถุงละ20คือ20,000ขายได้อีกถุงนะครับมีคนนี้มาซื้อ นี่เลยครับก็นั่งรอ ฝนหายไปดีครับ ก็กลับเข้าที่พักทำงานต่อหรือว่าจะเดินเล่นก็ว่ากันไปครับผมนอนดาลัดมาคืนที่ 5คืนที่6แล้วครับ นี่ข้าวโพดครับเมื่อกี้ผมกินข้าวโพด ฝักละก็9 บาท ครับสั่งแล้วครับ ครับ อ๋อมีหมูด้วยครับ มีเนื้อหมูบางคนก็กินเนื้อหมูแล้วก็เป็นกุ้ง ใส่กุ้งกับไข่ไปผักใส่เองครับ ผมแสบท้องอะ ผมใส่กินอะไรลงไป